สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์นะครับผม แซมมาแนะนำ โตโยต้า Altis 1.6G นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับผม 125 แรงม้านะครับผม คันนี้นะ เลขไมล์ 123,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยๆนะ เป็นหน้าใหม่หน้าปัจจุบันแล้วนะครับ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังลาย two-tone นะ เดี๋ยวพาไปดูพาไปรับชมอีกครั้งหนึ่งแซมดูรถแล้วคันนี้รถสวยเลยนะครับผม ถือว่าสวยเลยนะ ด้านหน้านะครับมีต้องเก็บงาน 10 คันเจอทุกคันเลยก็คือในส่วนของกันชนด้านหน้าตรงเนี้ยต้องเก็บทุกคันเลยนะครับผมทุกคันเลยที่แซมขายเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นจุดบอดหรือเปล่านะครับ ทุกคันเลย ไฟหน้าสวยๆนะ Daytime Running Light ไฟส่องสว่างโปรเจคเตอร์นะ แต่เป็นฮาโลเจน ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับผมอ่ะดูห้องเครื่องก่อน 125 แรงม้า 1,600 ซีซีนะครับผมนะดูสำเนาเล่มก่อนเลย นี่ ชัดๆ 125 ม้า 1,600 ซีซี ปี 2019 นะครับ ลำดับที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ อาคเนย์แคปิตอลนะครับผม สำเนาข้างหลังภาษี ตอนนี้ภาษีตกปีละ 3,594 บาทนะ ถ้าในนามบุคคลก็หาร 2 นะ อันนี้ในนามบริษัทนะครับผม มาดู ฝาครอบเครื่องไม่มีอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องตกใจนะ จะเป็นแบบนี้ทุกคันนะ แซมเช็คมาแล้วนะ ตอนแรกแซมก็แปลกใจเหมือนกันว่า เฮ้ยทำไมไม่มีฝาครอบเครื่องสรุปเป็นแบบนี้ทุกคันนะ มาดูฝากระโปรงหน้าก่อนดูสวยมากนะสติกเกอร์นะครบสติกเกอร์ 2 3 4 5 ครบเลย รูกลมๆ คมๆ เท่ากันทุกรูนะ ดูยาแนวเห็นไหมไม่มีขาดตอนนะ จะมีขาดคือตรงนี้ ตรงนี้ขาดคือเป็นเรื่องปกตินะทำไมถึงขาดก็เพราะว่าเวลาเราเปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ย มีรอยเว้าเห็นไหมให้มือเราสอดเข้าไปได้นะเนี่ยไล่มาเนี่ยไล่มารูนี้ต้องคมๆกลมๆนะครับ ต้องคมๆนะแล้วสม่ำเสมอนะนี่ไล่มาเลยเห็นไหมยาแนวก็เอาเล็บจิกไปได้เลยเห็นไหมชัดเจนมันจะนุ่มๆที่นิ้วนะ หัวน็อตดูชัดเจนมากๆนะครับ เดิมๆนะ แม้กระทั่งซอกด้านในนะดูซอกแก้มก็เดิมๆ รวมถึงกะโหลกเนี่ยเขาเรียกว่ากะโหลกเนี่ยรอยอาร์คอยู่หรือเบ้าหัวโชคเนี่ยแล้วก็นี่คืออันนี้คือจากโรงงานนะครับ ในส่วนของตัวซีลพวกนี้คือจากโรงงานนะครับผม นี่นะ แล้วก็เราดูซอกด้านในเห็นนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมนะไม่มีรอยเชื่อมนะครับผม เนี่ยดู โครงสร้างอันนี้เป็นขี้โคลนขี้ดินนะครับไม่ใช่สนิมนะครับผมเนี่ยขี้โคลน ไม่ได้สนิมนะ เนี่ยหัวน็อตไม่ไขเห็นไหมน็อตคาน เนี่ยดูเห็นไหม นี่เนี่ยแล้วก็ ดูคานล่างนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมไม่ไขเลยนะครับ ไล่มาอีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนี่นะไม่ไข นี่เห็นไหม ไม่ไขเลยนะสวยนะครับนี่ก็ไล่มาเนี่ยไหม ไม่มีรอยเชื่อมนะ รวมไปถึงกะโหลกเหมือนเดิมนะนี่ไม่ไข ซอกสวยหัวน็อตสวย ยาแนวต้องมีเหมือนกันแล้วก็มีเนี่ยสติกเกอร์อยู่ต้องมีนะ สำคัญสุดเลยคือครับคือ โลโก้โตโยต้าชัดเจนมากๆนะสติกเกอร์นะนี่ตัวนี้มันจะรองรับกับ ตัวนี้นะครับผมไม่ให้โดนตัวคานหน้านะครับผมนี่นะต้องมี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเก๋งต้องมีนะครับผมนี่นะ ให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะเนี่ยเดิมๆนะสวยงามครับคันนี้เดิมแน่นอน1,000,000%นะครับ ฝากระโปรงหน้า ต้องมีเก็บงานเดี๋ยวจัดการให้นะครับนี่รอยยุบ เวลาแซมเก็บงานไม่ได้แกะ ฝากระโปรงนะครับทำให้รถไม่เกิดตำหนิแน่นอนนะครับไม่ได้แกะฝามานะไม่ต้องกังวล นะครับผม ยางยี่ห้อบิสโตนนะครับ ปี 2023 สัปดาห์ที่ 38 ซีรีส์ยางอยู่ที่ 205/55 ขอบ 16 นิ้วนะครับผม มีแก้มหน้าขวาก็ต้องเก็บ นะครับผม สติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Smart Keyless นะครับผมนี่แตะเปิดปิดได้เลยนะครับผม ภายใน two-tone นะครับผมก็จะ เวลาขับก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งมันก็ดูอารมณ์แบบ สบายๆดูโปร่งๆนะครับผมดูโล่งๆรถดูใหญ่ๆภายในนะแต่ก็อาจจะต้องในส่วนของ การดูแลรักษานิดนึงครับตรงนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เราฟอกให้นะเดี๋ยวสวยขาวสะอาดแน่นอนนะครับผม นะเดี๋ยวแซมลองดึงในส่วนของตัว รอยอาร์คอยู่สวยงามนะรอยอาร์คอยู่ครบๆสวยๆ นะครับ อ่ะโอ้ย อ่ะนี่ ปิดก่อน ไม่เป็นไร แล้วก็ เลขไมล์คันนี้ 123,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม เบาะถือว่ายังสวยอยู่เห็นไหมดูปีกเบาะสวยอยู่นะครับผม แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับมาถึง 6 ลูกนะครับ มี คู่หน้า 2 ลูก ข้างเบาะ คู่หน้าอีก 2 ลูก แล้วก็ในส่วนของ ที่ม่านนี่ม่านนะครับม่านก็คือเสา A จนถึงเสา C อีก 2 ลูกเป็น 6 ละ แล้วก็ลูกสุดท้ายก็คือที่หัวเข่าเห็นไหมฝั่งคนขับ รวมทั้งหมดเป็น 7 ลูกนะครับผมนะ มาตรฐานเลยครับในส่วนของวิทยุก็ เปิดปิด สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม เดี๋ยว นี่ CD อยู่นี้ใส่ซ่อง CD MP3 นี้ส่วน USB จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับคอนโซลข้างใต้นะ อันนี้ใส่เหรียญได้แอร์เป็นแบบอัตโนมัติ แต่ไม่ dual zone นะครับผมไม่ได้เป็น dual zone นะ เกียร์ออโต้ นะครับผม เบรกมือเป็นแบบไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ push start นะ push start แต่ว่าคันนี้จะมิดนึงคือในส่วนของ ฝาไม่ใช่ครับ พวงมาลัยหนังมันจะลอกนะลอกหน่อยนะครับผมนี่นะแต่ก็แจ้งหมดนะ ลอกนิดนึงนะครับผม เบาะ two-tone ก็จะแบบนี้นี่ครับเห็นไหมอันนี้จะแบบออกสีออกเทาๆไม่ถึงกับดำ แต่นี่เป็นสีครีมแน่นอนนะครับนี่ นะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ ถ้าเป็นตัวเนี้ยผมแซมว่าน่าสนใจนะราคาน่าสนใจเดี๋ยวแซมบอกใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะ นี่ ดู ข้างหลังนะครับมีแอร์ด้วย สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายนะนี่ เย็นฉ่ำสบายๆนะครับผมเย็นๆเลยนะครับผม เดี๋ยวดึงก่อนมันค่อนข้างแน่นโอ้โห แน่นมากเลย นี่แน่นๆนะสวยๆนะครับผม นะครับผม สวยมาดูด้านท้ายกันนิดนึง โคโรล่าอัลติสนะครับผมขายดีมากนี่ดูเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะครับผม มาดูฝาท้ายนิดนึงให้ดูก่อนเลยในส่วนของตัว ตะเข็บ นะสวยงามนะครับ เหมือนเดิมครับ sealer ต่างๆนะตรงมาเลย เห็นไหมเล็บจิกไป นี่รอยเล็บนะ mark ด้านขวาเห็นไหมจะมีจุดตรงมุมนี้นะเราไปด้านซ้ายดีกว่า เห็นไหมต้องเหมือนกันนะ sealer เหมือนกันเปียบ ต่อมาเราไล่ดูตรงสะโพกนี่เห็นไหมสะโพก ไล่มาสะโพกนี่ มาฝั่งขวาบ้างไล่เหมือนกันเหมือนกันไหม นี่ ไล่เหมือนกันถ้ามันโดนมารับรองว่าปั้นไม่ได้แน่แบบนี้แน่นอน 1,000,000%นะครับเดิมคันนี้เดิมแน่นอน 1,000,000%แล้วก็มาดูโครงสร้างด้านในเห็นไหมครับนี่ต้องเป็นแบบนี้นะ โครงสร้างด้านในต้องแบบนี้ขาต้องไม่เงาโครงสร้างด้านในต้องไม่เงานะครับทุกอย่างต้องไม่เงาเด็ดขาด นะครับ ถัดมาล้ออะไหล่ นะครับอยู่ครบเครื่องมือ ในส่วนของ สีรองพื้นด้านในจะไม่เงาแล้วก็จะมีสียาแนวสีครีมนมแบบนี้คือเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับเดิมนะ สวยครับคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับผม เลขไมล์ 123,000 กิโลเมตรนะคันนี้ เดี๋ยวต่อ มาดึงต่อ ไหนๆก็ดึงแล้วเอาให้สุดไปเลยโอ้โหดึงไม่ออก ขออนุญาตไม่ดึงครับดึงไม่ออกแน่นมาก โอ้โห เจ็บเล็บแล้ว นะครับอ่ะมาต่อเนี่ยคอนโซลก็สีครีม มันก็ดูสว่างครับดูสบายตานะครับผม อ่ะดูซอกต่อซอกเนี่ยซอกสวยไหม เนี่ยซอกสวยแล้วก็ที่สำคัญที่แซมบอกทุกคลิปนะ แผ่นเพจถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแผ่นเพจอลูมิเนียมแล้วมันจะเป็นเหมือนกระดาษมันก็คือบัตรประชาชนของรถยนต์นั่นเองเวลาไปคาแคร์ก็ดี หรือล้างรถเองก็ดี อย่าไปแกะเด็ดขาดนะครับถ้าสติกเกอร์อันนี้หายเวลาเราไปขายต่อเวลาซื้อขายเนี่ย เขาแทบจะไม่รับซื้อแล้วนะครับหรือถ้าซื้อคือกดราคาหนักมากนะอันนี้สำคัญมากๆนะอย่าไปแกะเล่นนะครับผม มาดู November 19 นะครับปี 11 เดือน 11 ปี 19 โตโยต้า Motor Thailand นะครับ เลขตัวถังลงท้าย frame number คือเลขตัวถัง Engine คือเลขเครื่องยนต์นะครับ เราไล่มาลงท้ายด้วยอะไรเอ่ย104ตัว 4953 ตรงกันไหม นี่104ตัว 4953 ชัดเจนนะตรงกันแน่นอนอ่ะอันนี้ดึงได้ ไม่ค่อยแน่น เห็นไหมแน่นสวยๆนะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูซอกฝั่งนู้นก่อนไม่ได้ดูเลย มา ดูซอก สวยงามนะครับเห็นไหมหัวน็อต สวยอันนี้คือขี้ดินนะไม่ใช่สนิมนะสวยเนี่ยเดิม นะครับผม สวยงามนะครับผม ปี 19 นะครับผมปี 19 นี้ปี 2025 รถ 6 ปี ก็ตกเฉลี่ยวิ่งปีละ 6 2 12 ปีละ 20,000 ถือว่าปกตินะครับผมปกติเลยนะ ราคานะครับ เดี๋ยวแซมลงไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ให้นะครับผมใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้นะครับผมที่เบอร์ 0863543692 นะครับผม เบอร์เดียวเบอร์เดิมรู้เรื่องแน่นอนนะ คันนี้สวยครับ รถเดิมบอกเดิม รถโดนบอกโดนนะ รับรองสวยครับนะ โอเค ยังไงคลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามแซมนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ